เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับทางดาร์วินนูนเยสดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยของเรากันก่อนเลยหลังจากเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุดในช่วงที่ผ่านมา เมื่อเจ้าตัวยิงประตูให้กับทีมของเราไม่ได้มา สิบเอ็ด เกมติดต่อกันในการแข่งขันทุกรายการซึ่งรวมถึงในนัดล่าสุดที่เราถล่มเอาชนะทางขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดแบบขาดลอยถึง ห้า ประตูต่อหนึ่งในศึกคาราบาวคัพเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วย อย่างไรก็ตามในเกมนัดดังกล่าวเราก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนเมื่อทางเยอร์เกนคล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลเลือกที่จะเปลี่ยนตำแหน่งของนูนเยสจากศูนย์หน้าตรงกลางให้เขาขยับออกมายืนเป็นปีกซ้ายแทนที่ของทางหลุยส์ดีอาร์สและแม้ว่าเจ้าตัวจะยิงประตูไม่ได้แต่ภาพรวมฟอร์มการเล่นของเขาก็มีพัฒนาการขึ้นมาอย่างโดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นการทำเกมรุกที่ก็มีการยิงชนเสาไปอย่างน่าเสียดายอยู่หนึ่งรอบและรวมถึงการถอยลงมาช่วยเกมรับที่เขาช่วยสกัดบอลได้มากที่สุดในสนามสำหรับเกมนัดดังกล่าวอีกด้วย ล่าสุดตามการเปิดเผยของทางพอล จอยส์นักข่าวสายหงส์ของทาง The Times สื่อเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็ออกมาชี้ชัดเลยว่าในตอนนี้คล็อปป์กำลังพิจารณาถึงการปรับตำแหน่งให้กับนูนเยสมายืนในตำแหน่งนี้ซึ่งก็จะสอดรับกับช่วงที่ทางดีอาร์สฟอร์มตกลงไปในช่วงหลังแบบพอดิบพอดีเรียกได้ว่าเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นกถึงสองตัวนั่นเอง ฮาเว่ เอลเลียตได้ลงสนามเป็นตัวจริงในตำแหน่งปีกขวาแทนที่ทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซึ่งโอกาสที่เขาจะยึดตำแหน่งนั้นได้แบบถาวรมีอยู่อย่างจำกัดและแทบจะเป็นไปไม่ได้นะจอยส์เขียนลงในคอลัมน์ของเขา แต่การที่จะปรับเอาทางดาร์วินนูนเยสมายืนเป็นปีกอีกด้านหนึ่งมันดูตอบโจทย์กว่ามากและนั่นก็มีโอกาสที่เขาจะใช้แผนการนี้อีกครั้งหลังจากทางหลุยส์ดีอาร์สฟอร์มตกลงไปในช่วงที่ผ่านมา เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูประเด็นข่าวใหญ่ตั้งแต่เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเมื่อทางศาลยุติธรรมของยุโรปมีคำตัดสินออกมาแล้วว่ายูฟ่าและฟีฟ่าไม่มีสิทธิ์จะขัดขวางการแข่งขันในศึกยูโรเปียนซูเปอร์ลีกซึ่งนั่นก็จะทำให้การแข่งขันดังกล่าวถูกรื้อฟื้นขึ้นมาอีกครั้งอย่างเป็นทางการโดยมีบางสโมสรที่ตอบรับเข้าร่วมการแข่งขันไปแล้วไม่ว่าจะเป็นโต้โผใหญ่อย่างทางเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนารวมไปถึงทางนาโปลีเป็นต้น ทว่าทางลิเวอร์พูลของเราแม้จะเคยตอบรับข้อเสนอนี้ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพ พันยี่สิบเอ็ด แต่เราก็มีการเปลี่ยนจุดยืนหลังเจอเสียงคัดค้านอย่างหนักจากแฟนบอล จนทำให้ทางจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่ เจ้าของสโมสรต้องออกมากล่าวคำขอโทษ ซึ่งล่าสุดก็มีการยืนยันออกมาแล้วว่าทีมของเราไม่คิดจะหวนกลับไปเข้าร่วมการแข่งขันซุปเปอร์ลีกอีก ล่าสุดกลุ่มแฟนบอลของสโมสรอย่างทาง Spirit of Shankly ก็ออกมาสนับสนุนแนวทางดังกล่าวของสโมสรด้วยการต่อต้านการแข่งขันซุปเปอร์ลีกอย่างเต็มกำลัง แฟนบอลของลิเวอร์พูลเคยแสดงออกมาแล้วเมื่อเดือนเมษายนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ว่าเราไม่เอาการแข่งขันซุปเปอร์ลีกตั้งแต่ตอนที่มันมีการประกาศออกมาเป็นครั้งแรก และในตอนนี้จุดยืนของเราก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงแถลงการจากทาง Spirit of Shankly ระบุ เราเชื่อว่าการไปเข้าร่วมการแข่งขันซุปเปอร์ลีกจะเป็นการทำลายคุณค่าวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามของสโมสรรวมไปถึงของเมืองแห่งนี้ด้วย นั่นทำให้จุดยืนของเรายังคงเหมือนเดิม ย้อนกลับไปในตอนนั้นเราได้รับฟังคำขอโทษจากทางจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่ที่ได้ออกมาแสดงความรับผิดชอบต่อการตัดสินใจดังกล่าวข้างต้น หลังจากนั้นมันก็มีการจัดตั้งบอร์ดบริหารของแฟนบอลขึ้นมา และเราก็ได้เขียนจดหมายเปิดผนึกไปถึงสโมสร เพื่อตอกย้ำว่ามันจะต้องไม่มีการกลับลำไปเข้าร่วมการแข่งขันอีก ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูการออกมาแสดงความคิดเห็นของหนึ่งในอดีตดาวยิงระดับตำนานของทีมเราอย่างทางร็อบบี้ฟาวเลอร์กันบ้าง เมื่อเขาเป็นหนึ่งในดาวยิงตัวความหวังของทีมในยุค เก้าสิบ และเจ้าตัวก็มีโอกาสได้ลงเล่นร่วมกับทางไมเคิลโอเว่นอดีตหัวหอกความเร็วสูงที่ได้ก้าวขึ้นมาจากอะคาเดมี่ของสโมสรเราในช่วงเวลานั้น ทั้งคู่ต่างก็ทำสถิติที่น่าทึ่งเอาไว้สมัยที่ยังลงเล่นที่แอนฟิลด์ แต่ทางฟาวเลอร์ยิงกระจุยกระจายไปถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ลูกจากการลงสนามทั้งสิ้น สามร้อยห้าสิบเจ็ด เกมในช่วงสองช่วงที่เขาลงเล่นให้กับทีมของเรา ขณะที่ทางโอเว่นนั้นก็กดไป หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ลูกจากการลงสนาม สองร้อยเก้าสิบเจ็ด เกมตลอดช่วงเวลา แปด ปีกับสโมสร แต่สิ่งที่มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงก็คือฟาวเลอร์ไม่เคยทำร้ายความมั่นใจและความเชื่อใจที่แฟนบอลมีให้กับตัวเขา ซึ่งตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงกับทางโอเว่นที่เพื่อความสำเร็จแล้วเขาถึงยอมย้ายไปอยู่กับทีมคู่อริตลอดกาลของเราอย่างทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี สองพันเก้า เรียกได้ว่ามันได้กลายมาเป็นจุดแตกหักที่ทำให้ความสัมพันธ์ของเขากับแฟนบอลของสโมสรขาดสะบั้นลงแบบไม่เหลือชิ้นดีเพราะการตัดสินใจดังกล่าวข้างต้น ล่าสุดฟาวเลอร์ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นที่เชื่อว่าคงจะถูกใจบรรดาเดอะคอปทั้งหลายหลังเขาได้บอกเลยว่าตัวเองเหนือกว่าทางโอเว่นในทุกด้านจะเว้นก็เพียงแค่เรื่องของความเร็วเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ด้วยความสัตย์จริงเลยนะ ผมคิดมาเสมอเลยว่าผมเก่งกว่าทางไมเคิลโอเว่น ฟาวเลอร์กล่าวระหว่างไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทางไซมอนจอร์แดนที่ทอล์กสปอร์ตสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษ เขาอาจจะมีความเร็วมากกว่าผม ซึ่งนั่นก็เป็นข้อเท็จจริงที่ผมไม่อาจจะปฏิเสธได้ แต่ในด้านอื่นๆทั้งหมดแล้วสำหรับการเล่นเป็นกองหน้า ผมคิดว่าผมเหนือกว่าเขาในทุกประการเลยนะ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูการแข่งขันนัดบิ๊กแมตช์ของพรีเมียร์ลีกที่กำลังรอเราอยู่ในคืนวันพรุ่งนี้กันบ้าง มาลิเวอร์พูลมีโปรแกรมเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลในคืนวันพรุ่งนี้ ซึ่งหากเราสามารถคว้าชัยชนะในเกมนัดดังกล่าวได้ ก็จะแซงขึ้นไปรั้งเป็นจ่าฝูงของตารางแทนที่เดอะกันสเนอร์ในทันที อย่างไรก็ตามทางเอียนไรท์อดีตดาวยิงระดับตำนานของทางอาร์เซนอลกลับไม่เชื่อว่ามันจะเป็นเช่นนั้น และเขาก็มองว่ามันจะเป็นทีมของทางมิเกลอาร์เตต้าต่างหากที่สามารถบุกมาคว้าชัยชนะในเกมนี้ได้ พร้อมกับเพิ่มโอกาสในการผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกของพวกเขาในบั้นปลาย ผมคิดว่าอาร์เซนอลจะเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะได้ พวกเขาจะต้องชนะเท่านั้น ไรท์กล่าว สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งเราโดนตามตีเสมอจะกลายมาเป็นบทเรียนสำคัญในการบุกมาเยือนที่แอนฟิลด์ในหนนี้ และผมก็ขอทำนายว่าอาร์เซนอลจะชนะกลับออกมา สองประตูต่อหนึ่ง นั่นจะเป็นผลการแข่งขันที่สุดยอดไปเลยนะ และจะส่งให้พวกเขาคว้าแชมป์ได้ในท้ายที่สุดด้วยผมก็แค่อยากจะให้พวกเขาเดินหน้าลุยกันอย่างเต็มที่ แต่หากเราทำมันไม่สำเร็จ ผมเองก็คงจะรู้สึกผิดหวัง เพราะผมเชื่อมั่นจริงๆว่าพวกเขามีโอกาสอย่างแท้จริงเลยนะ นั่นเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมการบุกไปเยือนลิเวอร์พูลในครั้งนี้ ถึงเป็นเกมที่ผมตั้งตารอเป็นอย่างมากเลยล่ะ เพราะผมต้องการจะดูการตอบสนองจากทีมของเราในสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเขาเมื่อฤดูกาลที่แล้วทุกคนก็คงคิดว่ามาดูกันเถอะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น หากเราบุกไปเอาชนะทางลิเวอร์พูลได้ มันจะกลายมาเป็นแรงกระตุ้นชั้นดีให้กับทีมของเรา มาพูดถึงเกมบิ๊กแมตช์กับทางอาร์เซนอลกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูข่าวร้ายสำหรับทางฝั่งทีมเยือน และเป็นข่าวดีสำหรับทีมของเรากันบ้าง เมื่อล่าสุดมันมีการรายงานข่าวออกมาว่ายอดทีมจากกรุงลอนดอนจะขาดนักเตะจากทีมชุดใหญ่สูงสุดถึง หก คนในการบุกมาเยือนถิ่นแอนฟิลด์ของเราในเกมนี้ ไล่มาตั้งแต่ทางจอร์จินโญ่มิดฟิลด์ทีมชาติอิตาลีที่ไม่ได้ลงสนามมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมา โดยหนสุดท้ายที่เขาลงเล่นให้กับทีมของมิเกลอาร์เตต้าก็คือชัยชนะเหนือทางวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สองประตูต่อหนึ่ง จากนั้นเขาก็มีชื่อเป็นตัวสำรองใน สอง จาก สาม เกมหลัง และหายหน้าไปเลยในชัยชนะเหนือไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน ทำให้พวกเขาต้องลุ้นอย่างหนักว่านักเตะรายนี้จะฟิตกลับมาทันการเจอกับทางลิเวอร์พูลของเราหรือไม่ ซึ่งอาจจะต้องไปเช็คความฟิตกันในนาทีสุดท้ายเลย ด้านโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่และโทมัสปาเตก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริงและต้นขาตามลำดับ ซึ่งคาดว่าจะกลับมาได้เป็นช่วงหลังปีใหม่ ทำให้พวกเขาก็จะหมดสิทธิ์ลงสนามในเกมวันพรุ่งนี้ ส่วนฟาบิโอ วิเอรา มิดฟิลด์ตัวรุกทีมชาติโปรตุเกสก็ยังคงมีปัญหาอาการบาดเจ็บที่บริเวณขาหนีบ ต้องรอเป็นช่วงหลังปีใหม่โดยเช่นเดียวกัน ในส่วนของเกมรับพวกเขาก็ขาดแกนหลักสำคัญอย่างทางทาเคฮิโร่โทมิยาสุที่ได้รับบาดเจ็บน่องต้องพักยาวถึงปีใหม่ และคนที่มีอาการหนักที่สุดก็คือทางเยเรียนทิมเบอร์ที่ยังไม่มีกำหนดการคืนสนามหลังได้รับบาดเจ็บเส้นเอ็นไขว้หน้าหัวเข่า แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ